สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับ มาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง วันหยุดพักแรมอีกช่วงหนึ่งนะครับ สามสี่มื้อก็เลยกลับมานอนบ้านครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศเดียวแต่ว่าตอนนี้ลมแห้งๆพี่น้องครับพาพี่น้องย่างมาชม ตอนนี้เขาเขียวไปแล้วครับพี่น้องลมแบบว่าอันอากาศดีแห้งครับ ตอนนี้ที่ทุ่งนาครับจะพาไปเบิ่งอันหนึงพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ไฮ่นาผู้ทั้งเอาไม่ยังมาเฮาคักแท้อ๋อบักหมาซุ่มนี่แหมยื้อเจ้าของมาได้ละพี่น้องเอ้ยเจดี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 เดินมาครับคือแต่โอ้ยเหม็นเหม็นหนีหนีพี่น้องหมาแล่นนำลงไปทายอันแม่เราไปซับหน่อไม้บอกแล้วว่าอยากกินอันแกงหน่อไม้แล้วลงไปซับหน่อไม้ล่ะพี่น้องเห็นแต่เห็นแต่หมวกเห็นแต่หมวกไวๆอยู่พุ่นเท่านั้นอันนี้แล้วพี่น้องกลับมารอบนี้ว่านเขาเบิดแล้วครับล่าสุดเมื่อมือก่อนเฮาก่อนส่งค่าปุ๋ยให้พาพี่น้องผักบุ้งเด้อนี่เกี่ยวตำบักหุ่งยอดผักบุ้งล่ะผักบุ้งอ่อนๆเราไปซับหน่อไม้อีกเด้อหั่นพอดีล่ะพี่น้องได้พาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ครับนี่มาเบิ่งอันรถคู่กายเพิ่นพี่น้องมอเตอร์ไซค์เราขี่ลงมาฮอดทุ่งนาพี่เด้อเราบ่ได้ย่างเด้ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมาฮอดทุ่งนาพี่นะครับอันนี้ดำเอาหน้าอยู่บ้านตกกาแล้วก็หน้าล้มเพิ่นก็ดำเอานะครับบ่ได้หว่านพี่น้องหว่านเฉพาะหน้าเทิงๆนี่ฟังทางนี้นะหว่านแต่ว่าเทิงๆอันนี้เอาเทิงๆดำเอานะครับกำลังเขียวโอ้บักหญ้าเห็นแต่กระตาหน่อยแล้วมาหาหน่อไม้เด้อนี่ได้หยังบุนี่เด้ล่ะได้เห็นแต่หน่อไม้เพราะว่าสั่งเลาไว้ว่าอั่นหมกหน่อไม้สิเอาไปกินนำครับพี่น้องหมกหน่อไม้อั่นพาลุยป่าหน่อไม้ก่อนหมกหน่อไม้จะเอาไปกินยามมันยามไปลำยามไปงานก็เลยเฮ็ดเลาหมกไปให้แต่ว่านี่พาบูป่าหน่อไม้ก่อนคลิปนี้พี่น้องนี่เป็นห้วยมีบ่แม่
ไฟ
ซับอยู่ไสซั่นว่าหั่น แกงแล้วบ่กี่แล้วเราก็มาฮอดหนึ่ง
แกงน่ะเด้อีเมียแกงน่ะของมา
ได้ก่อใดซั่นว่าหั่น
พูดตัวอยู่หั่น
โอ้ยทำนั่นก็พอแล้วบักหลายหนึ่ง
มันก็แล้วว่าจะนั่งมาเบิ่งนี่ เนี่ยไฟสูงมันมันบ่เกิด
โอ้ย มันคือได้ไฟไหม้ซั่นผู้ใดมาจูด
ไว้จูดให้มันใหม่นะมันงามเขา แต่ข้างในมันตัด
มันสิขึ้นมาอีกมันก็บ่ตายเบิดล่ะบ่ มันก็บ่ตายเบิดบ่นี่
แต่มันตายเลยแล้วมันมันงามเขา
อันนี้หว่านเอาแล้วบ่นี่หรือสิดำ
ว่านนั่นแหละมันกำลังเกิดฝนตกว่าหั่น
เราขี่เลยเรือนมาหั้นบ่ได้นั่น
แกงคือไปแกงแกง
ซื้ออั่น ตำบักหุ่งอยู่นิคม แม่นเหยบ่ล่ะบ่จัก มันก็หลายแล้วเดะในกะตานี่ จากป่าหน่อไม้บัดนี้พี่น้อง มันหลายแล้วเดะล่ะนี่ พี่ ป่าหน่อไม้ วันนี้มาเลาะ ทุ่งนาครับ โดนๆได้อั่น มาทันบ่ทันได้นอนเดะนี่พี่น้องแต่มื้อคืนนี่มาฮอดมาฮอดบ้านเก้าโมง แม่เลาก็สิอั่น ขี่รถประจำกายเลาไปนะครับ ทางนี้ก็สิเข้าบ้านก่อนพี่น้องเพราะว่า ทันได้กินข้าวอยู่ <laughs> ให้เลาอั่นแกงหน่อไม้ไว้โอ้อั่นแกงผักขี้เหล็กไว้ท่าอยู่เรือนนะครับ พาพี่น้องไปกินข้าวอยู่บ้านซะก่อนพักผ่อน นี่ จอมลุยข้าวนี่ มาดมคือ มาลุยข้าวจนว่าดำเบิด เปื้อนเบิดล่ะ ชมทุ่งชมทุ่ง เข้าบ้านตอนได้หน่อไม้แล้วพี่น้องบัดนี้ แม่เลาได้หน่อไม้เรียบร้อย เอาพี่น้อง ชมต่อไปคลิปต่อไปนะครับรอบนี้กลับมาบ้าน เดี๋ยวสิลงบรรยากาศ อยู่บ้านให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันนะครับฝากติดตามโบ้ วัชระแฟนเพจได้ด้วยพี่น้องเด้อนะครับ กดติดตามให้กำลังใจ อ่าสำหรับเพจของโบเนี่ยก็แล้วกันนะครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ